สวัสดีครับ วันนี้นายหัวจะมาเล่าเรื่อง นั่นเสียงใคร อันนี้ก็ขอย้อนกลับไปสักประมาณเจ็ดปีนะครับ ก็คือมีวันหนึ่งผมก็ได้ไปธุระเนาะ ก็ไปเจอกับไอ้แตนนะครับ ซึ่งทำงานอยู่ในโรงงานนะครับ โรงงานหนึ่งแถวแถวสมุทรปราการนะครับ ก็บอกว่าอ้าวแตนยังทำงานที่เดิมไหมก็คุยกันนะ แตนบอกออกมาแล้วพี่ บอกออกทำไมล่ะ บอกโอ้ยอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนหนึ่งนะครับ เขาเขาทำงานเขากะ คือโรงงานเขาเนี่ยเขามีงานอยู่สองกะเนาะ บังเอิญแตนเข้าช่วงกะดึก พอเข้าช่วงกะดึกเนี่ย ในในช่วงที่เขาทำงานอยู่เนี่ย เขาทำงานปกตินะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าโรงงานเขาเนี่ยเขาทำงานแล้วก็มีช่วงพักเบรกเนาะ สองชั่วโมงก็จะพักประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ย ทีนี้ช่วงเวลาประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะ อืม แตนก็บอกว่าเขาเขาทำงานเสร็จจนแบบว่าถึงเวลาพักเนาะ เขาก็ลงมาชั้นล่าง คือโรงงานมีสองชั้นนะนะ แตนก็บอกว่าเขาลงมาชั้นล่าง เขาก็เลยบอกเดี๋ยวไปหาน้ำกินหน่อย เขาก็ไปกดน้ำกินเนาะ แล้วก็เลยบอกเออเดี๋ยวเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกัน เขานึกอย่างนั้น เขาก็เลยเดินมาที่ห้องน้ำชั้นล่างอะนะ มันก็ค่อนข้างจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างจะมืดๆนิดนึง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรเนาะ เพราะว่าไฟตามทางไฟในในโรงงานอ่ะ มันก็ค่อนข้างสว่างอ่ะนะ ก็เดินมาพอพอจะเลี้ยวเข้าห้องน้ำ เขาก็เห็น เห็นเพื่อนเขาอ่ะชื่อจอย เขาบอกว่าจอยกับเพื่อนสองคนเดินเข้าห้องน้ำไป เขาก็โอ้โหยดีใจเนาะ ดีใจมีมีเพื่อนเข้าห้องน้ำด้วยกัน ไอ้แตนนั่นก็เข้าไปเลย แต่เข้าไปเนี่ย อ้าว ไม่เห็นใคร ไม่เจอทั้งจอย ไม่เจอทั้งเพื่อนนะเนาะ แต่ก็บอก อ้าว สงสัยเข้าไปในห้องน้ำกัน เพราะว่าเห็นประตูห้องน้ำปิดอยู่สองห้อง แตนก็เลยเข้าอีกห้องนึง ติดกับห้องที่ปิดประตูอยู่ล่ะ ก็เข้าไปทำธุระเนาะ ก็ไปนั่งในห้องน้ำ ก็ได้ความอยากแกล้งเพื่อนนะครับ ก็คือมองลอดไปเนาะ คือมองต่ำหน่อย ก็จะเห็นเพื่อนนั่งอยู่ ก็เห็นรองเท้าอยู่เนาะ คือห้องน้ำห้องน้ำในโรงงานเขาค่อนข้างจะเป็นพื้นสูงเนาะ ไว้ล้างไว้อะไรอย่างเงี้ย มันสะดวกไว้ทำความสะอาดนะ ก็สามารถมองเห็นขากันได้ว่างั้น ก็เห็นรองเท้านั่งอยู่เนาะ เขาก็เลยไอ้แตนเนี่ยก็เลยเอาน้ำสายฉีดไปฉีด พอฉีดเข้าไปก็เหมือนโดนรองเท้าเขา เขาก็อื้ออื้อเหมือนกับแอมกับแอมขึ้นมานะ แต่มันก็หัวเราะคนเดียวเนาะ นึกในใจหัวเราะขำแกล้งเพื่อนได้ ทีนี้แตนบอกว่าก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยกดชักโครกแล้วก็ก็เดินออกมาก่อน ก็เดินออกมาก่อนว่าเดี๋ยวจะมารอเพื่อนแล้วก็ออกไปพร้อมกัน ก็เห็นเพื่อนยังยังไม่ออกกันนะนะ ประตูก็ยังปิดอยู่อยู่สองห้องอะนะ ทีนี้ก็กะว่าจะแกล้งต่ออีก กะว่าจะแกล้งเลยเพื่อน กะว่าเคาะป๊อกป๊อกป๊อกแล้วจะไปแอบว่างั้น ถ้าคือเพื่อนออกมาแล้วไปแอบอะไรเงี้ย เพื่อนจะได้กลัวๆอะไรเงี้ย ก็เลยเคาะป๊อกป๊อกก็ยังเงียบอีกเนาะแล้วก็เคาะเคาะอีกทีป๊อกป๊อกทีนี้พอเคาะป๊อกป๊อกหลังประตูมันเปิดไปเลยแอดเข้าไปเลยพอเปิดแอดไปอ่ะไม่มีใครแหละโล่งเลยในห้องน้ำอ่ะทั้งๆที่เมื่อกี้ยังเห็นรองเท้าอยู่เลยยังฉีดน้ำอยู่เลยแต่ก็บอกช็อกเลยทีนี้ก็เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เนี่ยออกก็ออกมาก่อนประตูก็ยังปิดอยู่นะครับช่วงที่กำลังงงเนี่ยก็มีเสียงหัวเราะออกมาฮิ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 ออกมาจากห้องน้ำนะครับเท่านั้นเองแตนก็วีดเลยนะครับร้องกรี๊ดเลยวิ่งออกมาเลยนะครับพอวิ่งออกมาก็มีเพื่อนเราออกมาดูกันว่าเสียงอะไรมันเกิดขึ้นนะครับแต่ก็บอกว่าก็เจอจอยนะครับจอยก็วิ่งเข้ามาดูด้วยก็บอกเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นก็มองแตนก็มองหน้าจอยบอกเอ้ยเมื่อกี้เข้าห้องน้ำอ่ะก็เห็นจอยเข้าห้องน้ำทำไมไม่เจอจอยบอกโอ้ยเขาไม่ได้มาเข้าห้องน้ำหรอกเขาไปอีกแผนกนึงเขาไม่ได้มาเข้าเลยห้องน้ำเนี่ยเขาไปอีกแผนกนึงเขาเพิ่งจะเดินมาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเขาก็เลยวิ่งมาเท่านั้นเองนะครับก็ทีนี้แตนก็เล่าให้ฟังว่าเขาเจออะไรนะครับทีนี้ก็พากันหลอนเลยนะครับหลอนกันทั้งคืนเลยทีนี้แตนก็บอกว่าเขาเขาเป็นคนที่ขี้กลัวนะเขาก็เลยอยู่ไม่ได้เขาก็เลยไม่อยากอยู่นะเขาก็เลยลาออกนะครับก็ไปทำงานที่ใหม่นะครับอันนี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับแล้วก็ขอให้รับฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปต่อไปของทุกวันพระนะครับและอย่าลืมไปทำบุญให้กับผีด้วยนะครับ อิทังเมยตินังโหตุสุขิตาโหตุยาติโยสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ